เอาแล้วครับนี่ เอาแล้วนะครับ นี่ก็เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วโอ้โห ยามเช้าเราก็เจอนะจ๊ะ เอาแล้วนี่วะ เอาแล้วนี่วะ โอ้โห โอ้โห รัวรัวครับผมรัว เอาอีกแล้ว โอ้โห มาแล้วปลาคู่ครับผมของวันนี้ <laughs> เจ๋ว อยู่แน่นอนแล้วปลาทูอีกแล้ว โอ้โห ครับผมสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับเป็นช่วงเช้า ก็เอาเหยื่อที่ว่าผสมเสร็จนะครับ ผสมสดเอ้ยกินแล้วครับผม เอามาลองที่ไม้อาเก็บน้ำนะครับ <laughs> ตีไปได้แป๊บเดียวครับผม น่าจะวัดไม่โดนหรือไง วัดไม่โดน โอ้โห ครับโอเคครับผมปลาเข้าเร็วครับ ผสม อันนี้ เหยื่อลงน้ำมีตัวมากินเลยครับผมเมื่อกี้ อุ๊ยอันนู้นเอาแล้ว น่าจะโดนครับผม น่าจะโดน ไม้แรกนี่ไม่ทันตั้งตัวแล้วครับ วัดไม่โดนเลย มาแล้วครับคงจะเป็นตะเพียนแล้วครับนี่ไง นี่ อ๋อ มาครับผมมันมานครับแต้มแรกมาแล้ว ก็ลองเอาไปปรับใช้ก็ได้ครับนะนะสูตรนี้ก็ทำไว้คลิปก่อนหน้านี้ เมื่อสองวันก่อนนะครับผม อันนี้ก็กินนะครับผมย้อนสายมาละ กินย้อนย้อนสายมานะครับผม นี่ไงนี่ไงไปแล้ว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  <laughs> โอ้โห มดแดงไฟ แล้วหน้าใหม่มีมดแดงไฟแล้วครับ ปลาอะไรครับนานาลุ้นกันครับ กินเร็วๆแบบนี้น่าจะเป็นตะเพียน นี่ไง นี่โอ้ยไซส์เดียวกันเลย แจ๋ว โอเคครับผมเดี๋ยวปั่นเดี๋ยวชุดที่สองลงครับ ชุดแรกนี่ได้สองตัวครับผม สุด โหขามือเลยครับผม โอ้โหขามือเลย ลงน้ำปุ๊บ กำลังกอเก็บสายนะครับเมื่อกี้ กินแล้วนี่ก็กินแล้วครับอันแดงก็กินแล้ว ลงปุ๊บกินปั๊บครับผม นี่ไง อันแดงก็กินแล้วนะครับนะ ลากสายแล้วครับ เดี๋ยวจะกอให้ดูนะครับผม ชุดที่สองลงปุ๊บเอาปั๊บเลยครับผม รอกินเลยละ ตัวที่สามแต้มที่สามนี่เป็นปลานิลเล็กนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับคลิปนี้ขอเสนอเป็นผลงานแล้วก็บรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำนะครับผม ถ้าจะอยู่แล้วครับอันแดงนี่ นี่ไง โอ้โห ตั้งแต่ลงแรกๆเลยนะครับนี่ อาการ เอ๊ะเอ๊ะหมุนหรือไง หมุนหรือไง ทำไมตื้อๆ ติดอะไร ทำไมมันโอ้โหหมุนจริงด้วย นี่เข้าข้างแก้มนะครับ ตัวที่สี่ครับผม โอ้โหลงทุกไม้โดนทุกไม้ครับผม อันนี้ก็เหมือนเอาเลยแกนะ อาริมนนก็เหมือนเอานะครับผม <laughs> มันเทิงครับ สามไม่ทันก็จะเหลือสองซะแล้วเด้อ เข้าไวมาก เอาแล้วอลิม โอ้ โดนไหมนะ เห็นหางตาแวบๆนะครับเมื่อกี้ โอ้วัดพลาดครับ พลาดครับผม โอ้โดนไม่โดนไม่รู้ เหมือนไม่โดน กินเบาๆนะครับผมลากสายไปตืดปืดปืด โอ้ยไม่โดนครับ อาจจะโดนครับผมอาจจะโดนครับผม หมุน หมุนมาอีกแล้ว โอ้โห <laughs> นิดน้อยครับ หมุนติ้วมาเลย สองที เอ๊ะเอ๊ะโอ้โอ้โอ้ โอ้ ผาสายวิ่งเลยไม่โดน โอ้โห โดนไม่โดน ไม่น่าโดน โอ้โห ลากสายวิ่งเลยนะครับเมื่อกี้นี่ พลาดครับพลาดพลาด น่าจะโดนครับผม น่าจะโดนครับ เพียนครับผมใส่สวยๆเลย แดดมาแล้วครับผม ลมไม่ได้เอามาด้วย น่าจะอยู่นะครับ น่าจะอยู่นะครับ ตัวเล็ก ลงน้ำปุ๊บกินปั๊บ เหยื่อปลาสุดท้ายเพิ่งใส่ลงไป <laughs> ยังไม่ทันแตกเลยนะครับนี่ อ๋อเดี๋ยวผสมไหมนะครับเหยื่อ เหยื่อที่ปั้นรวมเมื่อวานนี้เดี๋ยว ใช้เป็นกะทิผงนะครับผมเดี๋ยวจะข้าวแล้วก็ แบ่งโต๊ะเอานะครับผมเพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้วล่ะ ข้าวกะทิผงแล้วก็แบ่ง เอามาผสมน้ำใช้นะครับ เหลือครึ่งห่อครับ ใส่หมดเลย เปลี่ยนใส่เหยื่อเมื่อกี้นะครับลงน้ำปุ๊บกินเลย เหยื่อถึงพื้นยังไม่ทันถึงพื้นเลยครับ กินแล้ว กินแล้วครับ ไวมาก โอ้โหปลาอะไรปลาสร้อยครับผม โอ้ตัวสวยเลยครับ ปากเล็กๆก็ติดตะขอเบอร์หนึ่ง ตีลงไปเยอะไม่ทันกองเลยนะครับ อันแดงเอาอีกแล้ว อันแดงเอาอีกแล้ว โอ้โห ยังฟาดอีกอันไม่เสร็จเลย โดนไม่โดนไหมนะ ไม่โดน โอ้โห พลาดครับผม เดี๋ยวจะเก็บอันนอนมาก่อนเลย โอ้ติดมาตะเก็ต <laughs> ติดมาตะเก็ตครับผม หมองห้าสิบครับผมมา ลงสักอีกชุดนึง ชุดสองชุดได้อยู่นะครับผม เอาแล้วนะครับ นี่ก็เอาแล้ว นี่ก็เอาแล้ว อันแดงก็เหมือนกระตุกกระตุกนะครับเมื่อกี้ หลุด โอ้โห หลุดไปแล้ว แวบตรงนี้เลย เหยื่อถึงน้ำเป็นกินเลยนะครับผม จิ๊กจุกจิ๊กลงปุ๊บเอาเลยครับนี่ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วขามือ <laughs> โอ้โหกำลังจะกอ หมุน หมุนแน่นอน โลเกียวสไนมามั่ง แต่โลหมุนแน่นอนครับ <laughs> ตะเพียนทอง โอ้โห ยามเช้าเราก็เจอนะจ๊ะ ตะเพียนทองตัวสวยๆครับผม เหลืออันเดียว ตีเลย <laughs> โอ้หลงสามไม้ได้สองตัวครับผม โอเค เอาแล้วนี่วะ เอาแล้วนี่วะ โอ้โห อยู่ปะเนี่ย โห ลงไปกินเลยนะครับผมตอนนี้ หาอีกหนึ่งตัว โอ้โห รัวรัวครับผมรัวรัวครับ ลงไปกิน โอ้โห อุ้ยเอาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ยังเกี้ยวแต่เม็ดโฟมไม่เสร็จเลยโอ้ยได้ปะนะ ฮะ โอ้ยไม่โดน สายพุ่งเป็นจรวดยังไม่โดนนะครับ พลาดครับผม น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับผม น่าจะอยู่ มันยุกยิกยุกยิกยุกยิกนะครับกินถอย โดนครับหุ้ยปลาคู่ มาแล้วปลาคู่ครับผมของวันนี้ <laughs> เจ๋ว นี่ เป็นไงครับ เยี่ยมครับผม <laughs> ปลาทูปลาทูก็มาเช้านี้ อ๋อ เดี๋ยวไปอันนี้ก่อนเด้อ อีกสองปั้นก็หมดแล้วครับเหยื่อ ลงทุกไม้โดนทุกไม้นะครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วอันแดง อันแดงเอาอีกแล้ว โอ้ยแทบล้มโอ้โห กลัวไม่ทัน กำลังเคี้ยวเม็ดโฟมครับ มาแล้วโอ้ยนิดน้อยครับ โอ้โหชายฝังก็เคยได้ <laughs> กินไกลเหลือเกิน วางครับยังไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวลงอันนี้ก่อน นะครับเหยื่อปั้นสุดท้าย หมดทาง ไปไม่ได้เก็บเลย เอาแล้วครับนี่เอาแล้ว น่าจะอยู่นะครับ ซ้ายมือ อยู่แน่นอน อยู่แน่นอน หืม หืม หุยหุยปลาทูอีกแล้วปลาทูอีกแล้ว โอ้โห นี่ คู่ที่สอง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเอาเดินรุ่นไม้สุดท้ายกันครับ โอ้โหแรงครับ ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ยดึงดึงคันพุ่งเลย โอ้โอ้โห โอ้โห ปลานิลครับมีไซส์ครับตัวนี้ โอ้โห โอเคได้อยู่ ไปจะสรุปผลงานกันครับหมดเยอะพอดีแจ๋วครับบันเทิงมากครับคลิปนี้ใครไม่ดูพลาดครับผม บอกเลย ยังไม่ได้เก็บเลยนี่ปลา นี่ <laughs> โอ้โห ไม่ได้เฟกเวลาเลยนะครับแป๊บเดียวจริงๆอ่ะเดี๋ยวสรุปผลงานครับผม ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแห่งความบันเทิงวันนี้วันนี้ก็ถือว่าหมานมากนะครับผม นี่ผลงาน โอ้โห ลงเป็นกินเลยนะครับผมใครไม่ดูคลิปนี้นี่พลาดเลย ส่วนสูตรเหยื่อนี่ก็ ตะปองไม่ได้ทำขายนะครับก็เอาไปปรับใช้กันนะครับคลิปก่อนหน้านี่ เลื่อนเข้าไปดูได้เลยครับผม ก็ แล้วยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วย ใครไม่รู้อะไรอยากสงสัยตรงไหนก็ ทักเข้ามาถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมไปครับวันนี้ผลงานโดยรวมถือว่าโอเค ใครมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ไปครับผม ครับช่วงนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนไปครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม แจ๋วครับหมานมากครับผมวันนี้ <laughs> ชั่วโมงกว่าเอง เหยื่อก็ใช้ไปนิดเดียวนะครับ ไป